สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียน ทำแบบฝึกหัด การแก้โจทย์ปัญหานะครับ เราไปดูกันเลยกันเลยนะ ตรงนี้จะเป็นข้อสองเขาบอกว่า ชาวสวนเก็บส้มได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แบ่งใส่เข่งสี่เข่ง เข่งละเท่าๆกัน ได้ส้มเข่งละ กี่กิโลกรัม และเหลือส้มกี่กิโลกรัม ก็ตามที่เราเคยทำมาก็คือ เขามีมูลค่ามาให้เราเยอะๆใช่ไหม สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเห็นไหม แล้วเอามาทำอะไร เอามาบวกเพิ่ม ทีละเยอะๆไหม เอามาหักออกไหม ไม่ได้ทำอะไร เขาเอามา แบ่ง จัดแบ่ง จัดแบ่ง เป็นส่วนๆ ก็อย่างนี้ ก็คือจัดแบ่งเป็นเข่งๆแล้วเท่ากัน มันคือการจัดแบ่ง เพราะฉะนั้นการเอาจำนวนมาเยอะๆให้เราแล้วเรามาแบ่ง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 ให้เท่ากันเป็นวิธีอะไร เป็นคูณไหม คูณก็ไม่ใช่ เพราะคูณคือการเอาจำนวน มาให้มันเพิ่ม ขึ้นเยอะๆ ไม่ต้องแบ่งการคูณอ่ะ บวกก็แค่เอามาบวกกันรวมกันใช่ไหม ถ้าลบก็มีเท่าไหร่ก็หักออกไปเท่านั้น มันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นวิธีการหารนะครับ จัดแบ่ง เท่าๆกัน นั่นคือการหารนะ ดังนั้นเรารู้การหารแล้ว เราก็ควรจะรู้ว่า มันจะแสดงวิธีทำมันก็จะเป็นส่วนของ ประโยค นี่ครับ ถือตัวนี้เป็นส่วนที่หนึ่งไปเลยเพราะว่ามันมาก่อน ก็ได้ นี่ ใน ประโยคแต่ละประโยค นะครับ อันนี้ อ่ะ เราแค่นี้เป็นส่วนที่สองแล้วกัน ส่วนอันนี้เขาจะบอกบ่งบอกเฉยๆเราไม่ต้อง เน้นมาก แต่บ่งบอกว่าแบ่งเป็นเข่งแล้วเท่าๆกันนะครับ แต่มันก็สำคัญอยู่แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ และส่วนที่นี่ที่นี่สำคัญที่สุด ก็คือส่วนที่ เป็น คำถาม อ่า ก็จะเอาเท่านี้ก่อนเป็นส่วนที่สามอย่างนี้ ส่วนส่วนที่สี่นี้ มันมีอยู่แล้วล่ะ ว่ามันเหลือ เพราะว่ามันเป็นการหารที่เหลือเศษ เหลือเศษนะนะ มันไม่เหมือนการหารที่ลงตัว มันก็ต้องมีส่วนสี่เข้ามานะครับ ก็จะมีอยู่สี่ส่วน สี่ประโยคนะ อย่างนี้นะ อ่า ทีนี้ประโยคสัญลักษณ์ก็ง่ายๆเลย ถ้าเป็นวิธีการหารก็ต้องเอาตัวเลขเยอะขึ้นก่อน ใส่เครื่องหมายหารแล้วก็เอาตัวเลขที่มาหารใส่ลงไป แล้วก็ ทำแบบนี้ จากนั้นเราก็มาเขียนวิธีทำตามตัวเลข โดยเอาข้อความมา ก็ ชาว สวน เก็บ ส้ม ได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แบ่งใส่เข่งสี่เข่งอ่าจะแบ่งแล้วนะ แบ่ง ใส่ เข่ง สี่ เข่ง เข่งละเท่าเท่ากันเขาบอกว่าไม่ได้แบ่งเข่งหนึ่งห้าลูกเข่งหนึ่งสิบลูกไม่ได้แบ่งแบบนั้นเขาก็เลยเน้นมาเพราะการหารต้องหารแบ่งให้เท่าเท่ากันแต่ถ้ามันแบ่งไม่เท่าเท่ากันเนี่ย มันไม่ใช่การหาร นะครับอ่าทีนี้ได้ส้มเข่งละกี่กิโลกรัมก็เขียน ได้ ส้ม เข่ง ละ กี่ อ่าไม่ไม่มีกี่ไม่ต้องเอาครูลืม เขาจะเป็นคำถามแล้ว ไอ้เขาจะเป็นคำตอบมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ใส่ กี่ โลกรัมเพราะเขาถามตอนสุดท้ายหน่วยเขาเป็นกิโลกรัมใช่ไหมเขาถามหา จำนวนที่เป็นกิโลกรัมใช่ไหม นะ ก็ อ่าใช้วิธีการหาร สี่ตรงนี้ สองร้อยห้าสิบ อ่าสี่เท่าไหร่ได้สองครับ สี่ หนึ่งเป็นสี่เกินและสี่ ศูนย์เป็นศูนย์คิดเสร็จแล้วลบกันสองลบศูนย์เหลือสองคิดลบแล้วก็ชัก สี่เท่าไหร่ได้ยี่สิบห้า สี่ หกได้ยี่สิบสี่ใกล้เคียงที่สุดแล้วคิดเสร็จลบห้าลบสี่เหลือหนึ่ง สองลบสองเหลือศูนย์ คิดเสร็จแล้วลบเสร็จแล้วก็ชักสี่เท่าไหร่ได้สิบ สี่ สองเป็น แปดนะใกล้เคียงที่สุดแล้วก็อ่าสิบลบแปด อ่าศูนย์ลบแปดไม่ได้ไปยืมมาเป็นสิบตัวนี้เหลือศูนย์ไปแล้วอันนี้ก็เป็นสิบลบแปดนั่นแหละเอาง่ายๆนั่นแหละ เหลือสอง อันนี้ก็เป็นศูนย์เป็นศูนย์ไป จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ นะไม่มีตัวที่จะชักแล้วใช่ไหมแล้วก็เต็มแล้วคำตอบได้แล้วตรงนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นอะไรตัวนี้ก็จะเป็นเศษ ส้มสองกิโลกรัมนั่นแหละ เราก็ตอบได้เลยว่า แบ่งส้มได้เข่งละ หกสิบสอง กิโลกรัม นี่ เหลือส้ม สอง กิโลกรัม นะก็ใส่เลข หกสิบสอง ตรงนี้เป็นเลขไทยขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็ใส่ สอง ตรงนี้ ส้มที่เหลือ ทำไมถึงหารแล้วมันเหลือเศษแล้วคุณครูมันทำไมไม่ลงตัว ทำไมต้องต้องมาทำแบบนี้ด้วย มันปวดหัวไหม มันต้องทำนะนักเรียน เพราะในชีวิตจริงก็มี อย่างเช่น แม่มีเงิน สิบ บาทอย่างเงี้ย แม่มีเงินอยู่ สิบ บาท แบ่งให้ลูก อ่า ลูกเขามี สาม คนใช่ไหม อ่า เราจะแบ่งเงิน สิบ บาทให้ลูก สาม คน เท่าเท่ากัน นะ ถ้าแบ่งไม่เท่ากันลูกจะ ลูกจะไม่พอใจ ลูกจะหาว่าแม่ลำเอียง ก็เอา สิบตั้งแล้วเอาสามไปหาร พอหารเสร็จใช่ไหม ก็ได้คนละกี่บาท คนละสามบาทนี่ คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม ได้เงินก็สามบาท สามบาท สามบาท อย่างนี้ นี้ก็จะเป็นเก้าบาทใช่ไหม ในสิบบาทนี้ก็จะเหลือเศษอยู่หนึ่งบาทใช่ไหม นี่ ก็จะเหลือเศษอยู่หนึ่งบาท ถ้าหนึ่งบาทนี้ เอามาเราไม่ใช้วิธีการหารเหลือเศษแบบนี้ใช่ไหม เราก็เอามา โอ๊ย แบ่งไปเลยให้คนที่แม่รักที่สุด เอาไปสี่บาท แล้วอีกสองคนจะคิดยังไงใช่ไหม เออ หรือ เออ ให้ไปเลย ใครหยิบเอาเร็วก็เอาไปเลย แล้วจะทะเลาะกันไหมเนี่ย เพราะแบ่งให้เท่าๆกันดีกว่า เนี่ย แบ่งให้เท่าๆกัน ส่วนที่เหลือหนึ่งบาท แม่ก็เก็บไว้ใช้เอง อย่างนี้เป็นต้นนะ นั่นแหละ คือประโยชน์ของการหารนะครับ นักเรียนทุกคน วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ